นี่เครื่องยิงลูกระเบิดคุณยายโอ้โหอาเธอร์ อย่างกับเครื่องออกกำลังกาย โอ้อาเธอร์เร็ว
ไปดูนี่ลูกมา
อาเธอร์อันนี้อันใหญ่มาก
อันนี้ตาเข้าไปแล้วเร็ว
เร็ว อันนี้คือปืนอะไรเนี่ย โอ้ยรถถังวะเนี่ยไปดูดิเร็ว ตามไหม โหโห โห ปืน หนึ่งศูนย์สอง สี่สิบห้ามิลลิเมตรโอ้โหผลิตโดย
อ้าวหัวหน้ามันคืออะไร
อังกฤษ ใช่อันเนี้ยผลิตโดยอังกฤษนะเธอไปดูดิขึ้นไปดูตายเร็ว
นี่ใหญ่
มันอยู่ในเรือใช่ไหมอามถึงต้องอยู่ในเรือเนี่ย ทหารเรือมันก็ต้องอยู่ในเรือ
อันนั้นน่ะปืนเก้าสิบมิลลิเมตรล้อสนามโอ้โหอยู่วิวอาเธอร์หมุนวิว โอ้โห มันเจ๋งมาก โอ้ยิงเลย
มือแล้วเปล่า
แล้ว
มือแล้วเปล่า
โห เขาเป็นล้อ
เขาเป็นโลอะไรนะ
อ่ะตามยายไปดูดิมีอะไรอีก ตามยายไปดูนั่นอะไร อย่างกับเกวียนเลยนั่นน่ะ
ปืนยิงรถถัง
ปืนยิงรถถังอันนี้ปืนยิงรถถังสามสิบเจ็ดมิลลิเมตรล้อสนาม อาเธอร์ โอ้โห โอ้โห
ตายิงปืนเหรอ
อื้อหือเป็นไงเธอ
มองเห็นไหม
น้ำน้ำน้ำทำอะไร
ของจริงทั้งนั้นไม่ใช่ของปลอมคือของจริง อะไร ของจริง
อันนี้ปืนเจ็ดสิบห้า สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรอาเธอร์นั่งเลยอาเธอร์นั่ง
ประดิษฐ์โดยประ
ของเจ้าอยู่ตรงนู้น
หนู ประดิษฐ์โดยประเทศญี่ปุ่นนะเนี่ย
อาเธอร์เดี๋ยวมังกี้มาครับ
มานี่ลูกมาดูนี่หมุนกันแล้ว
ไปพร้อมกันลูกเดี๋ยวมังกี้มา
โอ้ยหมุนได้ด้วยอันนี้น้องอาเธอร์ อาเธอร์อันนี้หมุนได้ด้วยนี่